สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เปิดดวงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลัคนาราศีกันย์ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ขอให้เฮงปังรวยทุกคนนะครับ ใน เดือนนี้เมษายนนะ จริงๆเดือนเมษายนเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นจังหวะพักรอของดวงดาวต่างๆ อ่ะก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพลย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ดวงเมษายนครับ ลัคนาราศีกันย์แหมรูปดวงดูดีนะ ดาวเรียงตัวกันสวยเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ แล้วก็มีดาว จริงๆมีดาวย้ายน้อยแค่สามดวง เพียงแต่ว่า ก็สำคัญและ ในเดือนพฤษภาคม อันนี้ไฮไลท์เลย จะมีดาวใหญ่เขาเรียกว่าดาวตรีเทพย้ายถึงสามดวง อันได้แก่ดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์และดาวพระราหู คือคำว่าดาวใหญ่อ่ะนี่หมายถึงว่าโคจร อยู่ในราศีใดราศีหนึ่งเป็นระยะเวลานาน ดาวพฤหัสเนี่ยหนึ่งปี เนี่ยเดี๋ยวจะย้ายวันที่สิบสามพฤษภาเข้าสู่ราศีมิถุนจะอยู่หนึ่งปีเลย ราหู จะย้ายเข้าสู่ราศี กุมบ้านของตัวเอง หนึ่งปีครึ่ง หรือสิบแปดเดือน ดาวเสาร์ นะจะย้ายเข้าสู่ ราศี มีน ดาวเสาร์เนี่ยสองปีครึ่งครับแต่ว่าจังหวะดาวเสาร์ที่มาในรอบนี้จะมาแบบ มา sample ก่อนมาเยี่ยมมาเยือนก่อนดูว่าทิศทางมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาจริงๆหกเก้า แต่ดาวเสาร์รอบนี้เขาจะมาก่อนสามเดือน แล้วก็ถอยกลับ แล้วปีหกเก้า จัดเต็ม สองปีครึ่งนะจ๊ะ อ่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์เดือนพฤษภาคมก็ดวงเปลี่ยนค่อนข้างที่จะโมโหลานเลยแหละใช้คำนี้ แต่เดือนเมษาเนี่ย มันต้องมีอาการละ ออกฤทธิ์ออกเดชกันแล้วครับสำหรับ ในเดือนเมษายนนะครับ โดยเฉพาะพระราหูเนี่ย โดยสถิติ ราหูจะย้ายวันที่ห้าพฤษภาแต่เขาจะ แผงฤทธิ์ก่อนประมาณสิบห้าวันหนึ่งรอบ เขาเรียกว่ารอบหนึ่งปัก จะต้องแผงฤทธิ์แล้วฉะนั้น เตรียมรับความพร้อมกันตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นการดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับอ่ะ เริ่มต้นด้วยที่ดาวพระอังคาร อันนี้ก็ดูสวยงามชัดเจนเพราะดาวอังคารเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่แปลว่าการเดินทาง เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะก็แปลว่าเดินทางไกล นะต่างประเทศ ความเจ็บป่วยความได้ไข้เจ็บไข้ ความสูญเสียมรณะอันนี้แปลตรงๆเลยนะ ในขณะเดียวกันก็แปลว่ามรดกด้วย ทีนี้ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎครับหนึ่งเมษาเลยนะ โอ้โหหนึ่งเมษานี่ ออกรางวัลซะด้วยนะเออหนึ่งเมษาออกรางวัลฉะนั้นอังคารย้ายเลยเอาละนะ อังคาร อัดคลิปเนี่ยวันที่สิบเจ็ดนะสิบหกเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะเลขสาม เห็นไหม ทีนี้อังคารมา ในวันที่หนึ่งเมษาอีกรอบเอาละสิ ดาวอังคารโคจรเข้าภพลาภะแปลว่า มรดก มรณะลาภะเนี่ยตีความว่าเป็นมรดกก็ได้ ได้ของเก่าๆได้เงินชดเชย ไม่ว่าจะเป็นค่าประกัน หรืออะไรที่มรณะมันแปลว่าอะไรที่มันเคยทำไปแล้ว แล้วมันยังไม่ได้ มันจะได้กลับมา เช่น โบนัส คงค้างเงินตกเบิก เงินค้างจ่าย หรือหนี้สินที่เราเป็นเจ้าหนี้นะ เขายังไม่ได้ให้อะไรเงี้ยอ่าเขาอาจจะได้คืน เพราะมรณะมันลาภะมรณะมันแปลว่าสูญเสียใช่ไหมลาภะคือได้มาได้สิ่งที่เคยเสียไปหรือได้อะไรจากการสูญเสีย ก็คนจะได้มรดกมันก็ต้องเสีย ผู้หลักผู้ใหญ่ถูกไหมเออมันถึงจะได้มรดกมามันคือมันต้องแลกกันไง ฉะนั้นผมก็ไม่ได้ว่าทายดีซะจนเกินไป ให้รู้ว่าคุณจะได้ลาภจากมรณะได้จากเงินประกันอย่างเงี้ย เห็นไหมเจ็บป่วย คุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะอีกเรื่องนึงนะ เออคุณเจ็บป่วยคุณไปหาหมอเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามเนี่ย เนี่ยเกี่ยวกับมรณะคือเจ็บไข้ได้ป่วย แต่คุณก็ยังมี เงินชดเชยเงินประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง บางทีถ้า คุณทำกรมธรรม์ดีๆแพ็กเกจดีๆอ่ะบางทีมันคุ้มนะเหมือนตอนโควิดอ่ะ นะตรวจโควิด ตรวจเจอจ่ายแสนหนึ่งอ่ะช่วงนั้นอ่ะ นะไปทำกับสามบริษัท <laughs> ไปทำกับสามบริษัทได้สามแสน ไปนอนโรงพยาบาลแค่สามสี่วันนึง คือช่วงนั้นเชื้อมันไอ้นี่แล้วไงที่มันที่บริษัทประกันเจ๊งเพราะว่าโควิดก็นี่แหละ คือตอนนั้นมันมันเป็นแล้วมันมันเสียชีวิตเลยไงเข้าใจไหม แต่พอจังหวะที่ติดกันเยอะๆมันเป็นช่วงอะไรแล้ววะ ช่วง ช่วงเชื้อมันไม่ไม่รุนแรงถึงขั้นเป็นอะไรแล้ว ก็เหมือนกับเป็นหวัดธรรมดา ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล สามสี่ วัน เพื่อเพื่อให้มันเป็นเพื่อให้มันเข้าข่ายที่จะเคลมประกันได้อะ ก็ได้มา ทำไปสามบริษัทก็ได้มาสามแสน เนาะใช่ไหมโอ้โหไอ้ที่ว่าเจอจ่ายจ่ายจบอะ เจอปุ๊บจ่ายแสนนึงอะนั่นแหละโอ้โหทำไว้สามที่ได้มาสามแสนสบายครับ นะนอนโรงพยาบาลสี่วันนอนให้น้ำเกลือให้ยาแก้ไข้ยาแค่ นั่นแหละฆ่าเชื้อจบ เนี่ยอันนี้มันก็คือคุ้มค่า เห็นไหม ก็เป็นลักษณะอย่างนี้แต่ว่าดาวอังคารโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะดีครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกก็คือท่านก็ต้องขยันมากขึ้นเพราะดาวอังคารมันตัว ตัวสัญลักษณ์ ที่เป็นตัวตนของดาวอังคารเนี่ย เขาคือความกล้าความแข็งความขยัน ดาวแห่งความขยันมุ่งมั่นตั้งใจมาอยู่ในเรือนลาภะ ก็แปลว่าต้องขยันจึงสำเร็จ ต้อง active action และดาวอังคารที่มาอยู่ในราศีกรกฎเนี่ย อ่า จริงๆมาตรฐานเป็นนิจที่แปลว่าต่ำต้อย แต่ตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งพิเศษเนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมแล้วก็ราศีกรกฎเป็นแม่ธาตุน้ำมันเกิดเขาเรียกว่าพลังงานแปรธาตุ จนได้ตำแหน่งพิเศษเขาเรียกว่ามหัตถกรรมโกลาฤกษ์ มหัตถะแปลว่า คนรวย ผู้มีทรัพย์ กรรมคือการกระทำ โกลาฤกษ์ก็วุ่นวาย ก็แปลง่ายๆว่าวุ่นวายว่าเดี๋ยวรวย คืออย่าทำตัวขี้เกียจทำตัว alert alert ขยันขยัน นะ บาทสองบาทเอาหมด คำจำกัดความของมหัตถกรรมโกลาฤกษ์เลยนะ คืออย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ทำอะไรให้มันขยันเข้าไว้ทำอะไรให้มันตื่นตัวเข้าไว้เดี๋ยวโอกาสมันมาเองเดี๋ยวโชคลาภมันมา บทมันจะมาเนี่ย มันจะมาแบบโกลาฤกษ์คือคาดไม่ถึง เช่นคุณเป็นเซลล์ ขายของอยู่เนี่ย คุณน่ายืนตามเวลางานใช่ไหม ไม่มีลูกค้าเลยทั้งวัน คุณอาจจะยอม อยู่ต่ออีกสักหนึ่งชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจคือทั้งวันน่ะไม่มีคนมาเลยไม่มีคนมาซื้ออะไรเลย แต่ปรากฏว่าอ่ะคุณอยู่อีกสักชั่วโมงนึง อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาเนี่ยเข้าใจไหมมันจะมาแบบงงๆมาแบบโกลาฤกษ์ ฤกษ์ก็คือฤกษ์ยามเวลา ไทม์ไลน์ มันจะมาแบบงงๆมาแบบไม่ตั้งใจเข้าใจไหมยืนยืนทั้งวันอ่ะไม่มีมาสักคนอ่ะไม่เปิดบิลสักคน ไม่เซ็นสัญญาไม่จองไม่อะไรสักคนเลย คุณอยู่ต่อสักเนี่ยมันอันนี้แล้วแต่นะจะอยู่สักสิบนาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแล้วแต่ มันดันมาตอนนั้นอะไรลักษณะแบบนี้ อ่าฉะนั้น เนี่ยแหละดาวอังคารคือความขยัน เพียงแต่ตำแหน่งเนี้ยมันขยันแล้วมันแน่นอนมันขยันแล้วมันได้ลาภ ฉะนั้นอย่าประมาท อย่าประมาท แล้วก็ออกสังคมเยอะๆเจอคนเยอะๆถึงที่บอกไงใครที่ทำงานอยู่อ่ะ ก็มันก็เชื่อมโยงกับคำว่าขยันนะ ขยันไปเจอผู้คน ไปติดต่อคนนั้นติดต่อคนนี้หาโอกาสนั้นหาโอกาสนี้ เดี๋ยวโอกาสมันจะเข้ามาเองและเป็นโชคลาภ แล้วบอกด้วยไม่ธรรมดา อ่าบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา ผมเคยเล่าไปหลายคลิปแล้วนะ ขาย ขาย ก็เรียกว่าเปิดร้านขายของอ่ะ นะ เอาเลิกไปเปิดร้านขายของปุ๊บ ปรากฏว่าคนคนมาซื้อของก็ซื้อไปใช่ไหม คือเขาก็งงว่าขายดี เนี่ยมหัตถกรรมโกลาเลิกงงว่าขายดี เออขายดีเป็นพิเศษไอ้ขนาดไอ้คนที่ไม่เคย เอาง่ายๆว่าไม่ค่อยชอบหน้าเราอ่ะมันยังมาซื้อเลยเออแปลก ทีนี้ปรากฏว่ามีคนอื่นเข้ามาคนต่างถิ่นเข้ามาซื้อเข้ามาถามถามนู่นถามนี่ซื้อของแล้ว ปรากฏว่าสนใจ ที่ดิน แถบนั้นอันนี้ต่างจังหวัดเลยนะ สนใจที่ดินพอ ปรากฏว่าก็ที่ดินนะที่ดินของของเขาคือเขาเปิดร้านเปิดร้านวันแรกเลยนะ เปิดร้านวันแรก แล้วมาขอเลิก ไปเปิดร้านอ่ะเปิดไปนะ ปรากฏว่าเขาสอบถามที่ดินแล้วที่ดินมันก็มันก็ใหญ่อ่ะต่างจังหวัดก็จริงแต่มันก็ใหญ่เยอะ ก็มูลค่าก็ประมาณยี่สิบล้านนะ เออก็คือพูดง่ายหลายไร่อ่ะ ซื้อเลยอ่ะ ตัดสินใจซื้อเลยอ่ะคือแค่มาถาม ที่ทำไมเขาถึงมาถามได้เพราะเขาเปิดร้าน เขาเปิดร้านขายของชำคนก็มาซื้อของก็คือคือเขาเข้ามาเพราะว่าเห็นคนมันซื้อของกันคึกคักเลยเปิดร้านวันแรกเขาก็เลยเดินเข้ามาซื้อของด้วยแล้วก็ สอบถามว่าเออเนี่ยเขาอยากเขาอยากถามว่าที่ตรงเนี้ยเป็นของใครอยากจะได้ปรากฏว่าเป็นของเจ้าของเจ้าของร้านนี่แหละ ก็ขายที่ได้ แล้วขายได้เงินสดเลย เงินสดเลย ก็ จะขอ จากขอเลิกเปิดร้านก็ขอเลิกสร้างบ้านใหม่อีกเลิกหนึ่ง <laughs> ก็ได้มายี่สิบล้านนะพี่นะเนี่ยลัคนาราศีกันนะ มีโอกาสเลยทีเนี้ยโชคจะใหญ่โชคจะน้อย อันนี้ของใครของมัน เห็นไหมอย่างคนนั้นเขาก็มีอย่างน้อยเขาก็มีที่ดิน ไว้เป็นทุนของเขาไงเพียงแต่ว่าโอกาสที่มันจะขายออกอ่ะมันยาก คนแถวนั้นเนี่ยมันไม่ซื้อกันหรอกใช่ไหมต่างคนมันต่างมีที่มันต้องเป็นคนต่างถิ่นที่ หลงเข้าไปหรือว่าเอออาจจะเซอร์เวย์ในแถบนั้นแล้วก็มาถามมาซื้อ อ่ะคือที่ดินเขาขายยากอ่ะเพราะว่าเขาอยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วเขาอายุจะ ห้าสิบ กว่าแล้วอ่ะ เพิ่งขายได้อ่ะคิดดูดิ ใช่ไหม เนี่ยโชคใครโชคมันนะแต่ถามว่ามีโชคไหมมีครับลัคนาราศีกันอ่าดาวอังคารตำแหน่งนี้หายห่วง ขยันหน่อยแล้วกัน อย่าปล่อยโอกาสให้มันผ่านไป นะครับเหมือนกับว่าเราไปตั้งใจทำสิ่งหนึ่งแต่ได้ลาภจากอีกสิ่งหนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ละกันนะครับ อ่ะถัดมาครับดาวพุธ ดาวพุธนี่เป็นดาวอะไร อ่า ดาวพุธ ก็คือดาวประจำตัวของท่าน นี่ลัคนาราศีกันมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนครับ เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวพุธก็คือตัวแทนของลัคนาราศีกัน ดาวพุธโคจรจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนย้ายจากภพอริ ที่ผ่านมาเหนื่อยไหมเหนื่อยอยู่ในเรือนอริอุปสรรคปัญหา หลังจากวันที่สิบเอ็ดเมษายนดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมีนซึ่งดาวพุธนั้นเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวศุกร์นั้นก็เป็นดาวธาตุน้ำเช่นเดียวกัน พุธศุกร์ดาวศุกร์คือดาวการเงิน ดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่ามีตำแหน่งดีครับเป็นมหาอุดแปลว่าสูงส่งยิ่งใหญ่ แปลว่าเยอะ อะไรเยอะเงินเยอะ ดาวศุกร์เห็นไหมมันรอแล้ว มันรอแล้ว ตัวดาวศุกร์เอง ก็คือตัวดาวการเงินแล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภาพแปลว่าความรุ่งเรืองเนี่ยมันเป็นอุดรออยู่แล้ว ทีนี้พลังมันยังไม่เต็มที่เพราะมันเจอทั้งราหูทั้งอาทิตย์เนี่ย ข่มเหง <laughs> อยู่ใช่ไหมอาทิตย์ก็เป็นอุจจาวิราชคืออาทิตย์เนี่ยไม่เสียหายเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเป็นคู่ดาวที่เป็นคู่สมพลกันแต่อาทิตย์มาจากภพวินาศไง มันเป็นมีเรื่องที่มันพลิกผันคาดไม่ถึงเนี่ยมันมันรบกวน ยิ่งราหูนี่ยิ่งไม่เอาใครเลยเห็นไหม ทีนี้ดาวพุธโคจรเข้ามาเนี่ยมันทำให้เสริมดาวศุกร์ดาวการเงินของท่านซึ่งดาวพุธก็คือดาวตัวท่าน ตัวกับเงินอยู่ด้วยกัน ดาวศุกร์เป็นมหาอุดดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าคู่ธาตุ เพราะดาวพุธคือดาวธาตุน้ำดาวศุกร์คือดาวธาตุน้ำบังเอิญ ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำครับแบบนี้เขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุอยู่ในราศีธาตุเดียวกัน จะเป็นคู่อสีติธาตุ ดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำอสีติธาตุแปลว่า พลังธาตุสูงส่ง ก็แปลว่าโชคดีแหละครับเงินเยอะ นะ ตัวเองก็ดีเงินก็ดีความเจริญก้าวหน้าก็ดีและดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือน กัมมะก็คืองาน งานเงินตัวตนและความเจริญโอ้โห สี่เรื่อง สองดาวแสดงผลสี่เรื่อง เข้าใจไหม ศุกร์แสดงผลเรื่องเงินและความรุ่งเรืองพุธแสดงถึงตัวตนและการงาน การเงินการงานตัวตนความเจริญก้าวหน้าได้มาเป็นคู่อสีติธาตุกันอยู่ในราศีมีนเนี่ย แล้วก็ยิงตรงกลับมาที่ลัคนาท่านซึ่งมีดาวจันทร์รองรับอยู่ดาวจันทร์มาอยู่ตรงนี้เป็นราชาโชค ฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเอง จันทร์กับพุธ ก็เป็นคู่มิตร เห็นไหม จันทร์เพ็ญอาทิตย์เล็งจันทร์จันทร์ราหูคู่สมพลอาทิตย์ศุกร์คู่สมพลเนี่ยนะดาวคู่มันสวย แล้วจันทร์มาจากไหนมาจากโชคลาภลาภะโอ้ยสิบเอ็ดเมษาแม่ ไม่ใช่วันที่หนึ่งนะถ้าวันที่หนึ่งดาวจันทร์กุมลักษ์เนี่ยซึ่งมาจากภพลาภะเนี่ย โดนแน่คุณ <laughs> โดนแน่แล้วดาว นะ อ่าแต่ก็ถือว่าดีตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเมษายนเป็นต้นไป ใช้ได้เลยครับ นะใช้ได้เลย หลายคนอาจจะอยากดูวันที่สิบหกใช่ไหม เอ๊ะเดือนเมษาจะออกวันที่สิบหกไหมเนาะ นะเพราะมันเป็นวันเถลิงศก อ่ามาดูนี่ดีกว่า วันที่สิบสี่ก่อนสิบสี่เมษาครับ ลัคนาราศีกันย์ดาว อาทิตย์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าสู่ราศีเมษสิบสี่เมษาคุ้นๆไหม วันมหาสงกรานต์ ปีนี้มันตรงกับวันที่สิบสี่เมษา คือมหาสงกรานต์เนี่ยเขาจะนับแบบจันทรคติ เขาจะนับว่าดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษที่ศูนย์องศาเมื่อไหร่เวลาใด ก็จะนับเป็นวันมหาสงกรานต์ในตอนนั้น ซึ่งสุริยคติเนี่ยมันเป็นวันที่สิบสี่เมษาเพราะปฏิทินสากลเปลี่ยนวันตอนหลังยี่สิบสี่นาฬิกา คือเที่ยงคืน แต่ระบบจันทรคติเนี่ยจะนับวันใหม่ต่อเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นจริง นั่นหมายถึงว่า สิบสี่ เมษายนเนี่ยเป็นวันจันทร์ นะระบบวันจันทร์อังคารวันพุธวันพฤหัสเนี่ยเป็นระบบจันทรคตินะ ส่วนสุริยคติมันคือวันที่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้ระบบสุริยคติและเปลี่ยนวันตอนยี่สิบสี่นาฬิกา แต่ระบบจันทรคติคือวันจันทร์วันวันจันทร์แรมห้าค่ำแรมหนึ่งค่ำแรมขึ้นสองค่ำขึ้นอะไรพวกเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าระบบจันทรคติ คือดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยตอนตีสี่สามนาทีศูนย์วินาที ตีสี่เช้าหรือยังยังไม่เช้าพระอาทิตย์ขึ้นหรือยังยังไม่ขึ้น ฉะนั้น ในระบบสุริยคติเนี่ยมันเป็นวันจันทร์ที่สิบสี่แต่ในระบบ จันทรคติจะเป็นวันอาทิตย์ แรมหนึ่งค่ำเดือนห้า วันอาทิตย์ แต่ไม่มีวันแต่วันอาทิตย์นั้นไม่ใช่วันที่สิบสามนะ เพราะระบบจันทรสุริยคติมันเปลี่ยนวันที่สิบสี่ตั้งแต่เที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนปุ๊บเป็นวันที่สิบสี่แล้ว แต่มันยังไม่เป็นวันจันทร์ วันจันทร์จะเปลี่ยนต่อเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น อ่าทีนี้มันคนละระบบกันไง คนจะเข้าใจว่าไอ้ เปลี่ยนเป็นวันจันทร์ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไม่ใช่วันที่เปลี่ยน แต่วันวันที่เป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสเนี่ยไม่เปลี่ยน จะไปเปลี่ยนตอนพระอาทิตย์ขึ้นจริงฉะนั้นมันจะสองระบบ ก็เอาง่ายๆนางสงกรานต์ปีนี้คือนางทุงสะเทวี เป็นวันเป็นนางสงกรานต์วันอาทิตย์ไงก็ได้ไหมเป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ พอย้ายตอนตีสี่ อ่าย้ายตอนตีสี่ รายละเอียดเรื่องนางสงกรานต์เรื่องคำทำนายของกาลโยควันไหนเป็นวัน อธิบดีวันธงชัยวันอุบาทวันโลกาวินาศราศีไหนดีราศีไหนได้ ราศีไหนเป็นอุบาทราศีไหนเป็นโลกาวินาศราศีไหนเป็นธงชัยฤกษ์ไหนวันไหนยามไหน มีหมดทำไว้ให้แล้วคลิปประกาศสงกรานต์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งเนี่ยที่พูดอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวก็จะเด้งขึ้นมาใครใจร้อนกดไปดูก่อนได้หรือใครจะรอให้จบคลิป อีกแป๊บเดียวผมจะทิ้ง description ทิ้งการ์ดไว้ข้างหลัง นะครับก็กดดูได้ นะดูจนจบแล้วเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาก็กดดูต่อได้เลยเป็นความรู้เรื่องสงกรานต์นะครับเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ เอานะสิบสี่เมษายนตามระบบสุริยคติแต่มันเป็นวันอาทิตย์อยู่ ฉะนั้น ลัคนาราศีกันย์เนี่ยอ่ะดาวอาทิตย์ตกมรณะฟังดูไม่ดี แต่ ดาวอาทิตย์มันดันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศไง วินาศมรณะวินาศคือความเสียหายความเสียหายสูญสิ้นดีไหม ดีตามหลักทฤษฎีเขาเรียกว่าดาวเสียเข้าเรือนเสีย เข้าใจไหม ดาวเสียเข้าเรือนเสียผมไม่ใช้คำว่าลบกับลบเป็นบวกนะ เพราะ ถ้าแปลในแง่ของตรรกะหรือวิทยาศาสตร์เนี่ย มันมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ถ้าเข้าใจง่ายๆนั่นแหละก็คือลบกับลบเป็นบวกนะแต่ว่าถ้าถ้าอธิบายกันจริงๆมันมันไม่ตรงตรรกะเท่าไหร่ใช้คำว่าดาวเสียเข้าเรือนเสีย เท่ากับดีใช้คำนี้จะเข้าใจ ก็เหมือนกับคนคนที่เราไม่ชอบสองคนมันทะเลาะกันเองอ่ะเข้าใจไหม เออเคยไหม เออไอ้นี่เราก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็แกล้งเราเอาอยู่ๆมันทะเลาะกันเราก็นั่งดูสบายๆเนี่ยเขาเรียกว่าดาววินาศเข้าเรือนมรณะ อันนี้กลับกลายเป็นดีถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์จะเป็นมหาอุดก็จริงแสดงว่าเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่จะเกิดความเสียหายในชีวิตเราเรื่องใหญ่ๆมันมรณะไปเออ อันนี้ถือว่าดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะโอเคเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะ นะ ถือว่าโอเคเลย และ เนี่ยดาวย้ายทั้งหมดในเดือนนี้มีแค่นี้มีอีกไหม ไม่น่ามีแล้วมั้งอ่า นะก็ ตำแหน่ง ดูดีเลยแหละ นะเด่นสุดอ่ะอังคารนี่มาสวยพุธก็มาช่วยเยอะ อาทิตย์นี่สำคัญ นะอาทิตย์ก็คือทำให้เขาเรียกว่าไอ้เรื่องเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผิดพลาดนะวินาศแปลว่าความผิดพลาดหรืออะไรก็ได้ มันมรณะไปหรืออะไรอ่าทายในแง่ร้ายสักนิดนึงก็ อะไรที่เคยตั้งใจไว้วางแผนไว้เนี่ยวินาศมันแปลว่าวางแผน แปลว่าความลับ ถ้าความลับสูญหายไปอันนี้ดีถูกไหมความลับคือสิ่งที่เราไม่อยากให้ใครรู้ ฉะนั้นความลับของเรา เหมือนกับมันถูกทำลายทิ้งไปจบไปอะไรลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นแผนน่ะอันเนี้ยไม่ค่อยดีแผนโครงการอย่างเงี้ยแผนการที่เราวางไว้ มันไปต่อไม่ได้ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นมุมที่ มุมเสียนิดนึงนะ แต่โดยภาพรวมเนี่ยคำว่าวินาศมันมันมันไม่ดีมากกว่าดีฉะนั้น เรื่องไม่ดีมันจะหมดไปมากกว่านะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ อดใจรอแล้วกันพฤษภาเนี่ยดวงคุณเปลี่ยนมโหฬารบานตะไทยอ่ะไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยทิศทางมันเริ่มมาแล้ว เนี่ยหลังวันที่สิบสี่ไปเนี่ย พอเลยไปสักวันที่ยี่สิบนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลงตัวแล้วโอเค เออเนี่ย ใช่เลยไอ้วินาศมรณะเนี่ยเพราะอะไรเพราะราหูจะย้ายวันที่ห้าพฤษภา ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนอริ พอย้ายเข้าสู่ภพอริเป็นเกษตร เห็นไหมอันนี้ก็เข้าเข้าเกณฑ์เสียในเสีย แล้วกลายเป็นดีด้วยอริเป็นเกษตรแปลว่า อุปสรรคมันจบมันหมดไป เห็นไหมดาวอ่ะมันทำงานทิศทางอ่ะ สอดคล้องกัน แล้วไอ้ ราหูย้ายวันที่ห้าพฤษภาผมบอกแล้วไง มันออกฤทธิ์ล่วงหน้าสิบห้าวัน ก็จะมาประมาณนี้แหละ หลังวันที่สิบ สัก สิบไปปลายเกือบยี่สิบอ่ะน่าจะออกฤทธิ์แล้วนะ โอเคลัคนาราศีกันย์ถือว่าดวงดีนะ ถือว่าทุกอย่างกำลังสวยกำลังดีแล้วแหม เดี๋ยวผมทำแยกคลิปเลยดาวพฤหัสคลิปหนึ่ง ราหูคลิปหนึ่งเสาร์คลิปหนึ่ง ดีไหมจะได้แยกกันแบบให้เห็นชัดๆรายละเอียดมันจะได้เยอะ ติดตามแล้วกันยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code เบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับเปิดดวงเดือนเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลัคนาราศีกันย์นะเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์กันนะครับเฮงๆปังๆรวยๆครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ